วันนี้มาศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ อยู่ตรงที่ แถวบางแคเนาะตรงนี้ นี่น้องน้ำตาลกับแม่เขาเข้าไปแล้ว นึกว่าฝนตกฝนมันตกอยู่นะ คน อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มาไหว้กันนะคะ ศาลใหญ่อยู่ตรงนี้ มันอยู่ติดถนนใหญ่นะทุกคน เป็นศาลที่ติดถนนใหญ่ อันนี้ฝั่งตรงข้าม มีร้านลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กัน มันศาลใหญ่ สีนวลไปซื้อของไหว้แล้ว บูชาของไหว้แล้ว นี่ คนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ น้องน้ำตาล คนละชุดเหรอ ชุดเท่าไหร่อ่ะ ฮะ ชุดเท่าไหร่ ไหว้หลายอย่างเหรอ อ่ะน้องน้ำตาลจะไหว้เหรอคะ ไม่ให้ป้าไหว้เหรอ อ๋อ เป็นองค์แบบนี้
กูคิดว่าอยู่วัดลวกนั่นล่ะเนาะ
อ๋อใช่ใช่
องค์น้อยไงที่แรกกูก็เลยบ่รู้ว่าองค์แบบจั่งใด
อ่ะเร็วไปไหว้เร็ว ให้แม่นให้สีนวลกับน้องน้ำตาลไหว้ก่อน เดี๋ยวจูนเข้าไปไหว้ทีหลัง นี่ไง มีรูปเสือเต็มเลย องค์ไหน เจ้าพ่อเสือข้างในหรือข้างนอก องค์นั้นหรือเปล่า นาสีไม่ใช่องค์ข้างในเหรอ
เพราะเขาบอกว่าของบานเมื่อกูอ่านก็มึง
ก็รู้อยู่ไม่แต่ว่าเจ้าพ่อเสือน่ะเป็นองค์นั้นเหรอ
ถามแล้วมึง
ใช่ไหม ใช่ไหมสี
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วองค์ข้างในอ่ะ ไม่เหมือนกันไง แล้วก็เลยอยากรู้ เนี่ยองค์เนี้ย แต่ว่าในความฝันไม่ได้เป็นองค์อ้วนเลยนะเป็นองค์ผอม
เนาะ
เออ แต่ว่าอยากรู้เงินลองถามเขาดู
แกรู้หาให้
ถามสิ <laughs> เจ้าพ่อเสือเป็นองค์นั้นเหรอคะองค์ไหนคะเจ้าพ่อเสือ ใช่ไหม ค่ะบอกแล้ว พอดีหนูฝันไงก็เลยมา <laughs> เป็นองค์ที่ผอมเนาะใช่ไหม นั่นไงนั่นไงสีเป็นองค์จีนน่ะ
เลย อ๋อก็นั่นไง อันนี้นะเหรอ
เห็นไหมองค์จีนน่ะนั่นน่ะ
แล้วองค์นี้องค์นี้ยังอ้วนๆเด็กไหนองค์นี้อ่ะ
มีหนวดใช่แล้วใช่แล้ว ไม่เป็นองค์ที่เป็นอัคราสาวกอะไรเขานั่นแหละ
อ๋อคือก็ดึงว่า
นี่ไงอยู่ข้างบนไงน้ำตาล ที่มีหนวดน่ะ
ไหนยังไม่เห็น
เดี๋ยวอันนี้เป็นเทียนสวยๆเห็นไหม
ไม่เห็น
เป็นเทพเจ้าจีนน่ะ นี่เข้ามาดูเข้ามาดู เป็นองค์นี้ค่ะ
เห็นแล้ว
เห็นไหม โอ้เต็มเลยตรงนี้อ่ะ เป็นเทพเจ้าจีนนะคะ นี่ ไปเราไปอันนี้เดี๋ยวป้าจะต้องไปซื้ออันไหว้หนูกับแม่นวลไปไหว้ก่อน
ไม่หนูแบ่งให้นะ
อ๋อเหรอคะ
อันเนี้ยมันไม่ต้องเยอะก็ได้
อ๋อจ้าจ้าไปไปไป ไปไปแม่นวลไหว้องค์ไหน
แต่ว่าหนูต้องไปซื้อเทียนกับอันนี้กับน้ำมัน
องค์ตื้อองค์อะไรสักอย่างนี่แหละ
ตรงนี้ว่าแล้วคนเสียนี่ค่ะ
นี่องค์จริงที่อยู่ข้างบนน่ะ
ผักมนต์ชุดเนาะ
เออ
เอาเขียนใส่หมายเลขหนึ่งเขาบอก
หืม
เอาไปเอาหมายเลขหนึ่ง
อะไรนะ
เขาบอกค่ะคือหมายเลขหนึ่งอ๋อ
ตีละครั้งนี่น้ำตาล ว่าถ่ายคลิปอยู่ <laughs> น้อมตาตีละครั้ง เขาบอกให้ไหว้ยังไงนะ
ก็ไปจุดไปเอาธูปด้วยดิเขาถึงมีหมายเลขหนึ่งรอบสองแล้วก็วนออมศาลนี่เลยไงนี่
อ๋อ
ต้องไปปักไหว้ที่แรกก่อน มาน้ำตาล
เอาไปเร็ว
โอ้ยังไม่ได้จุดเลย
ไปจุดธูปก่อน
ไปจุดเร็ว
หนูจะจุดยังไง
เพราะว่าป้าถ่ายคลิปอยู่
หยุดก่อนได้ไหม
เดี๋ยวให้แม่นวลทำก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำทีหลังเนาะ เดี๋ยวให้ดูให้สีนวลทำเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีไหว้เจ้าพ่อเสือ อ๋อให้ไหว้ศาลแล้วก็อ้อมไป
เจ้าพ่อเสือแทนที่เขาจะเอามาลงข้างล่างเนาะ เขาจะเอาขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะ
อะไรคะ
เจ้าพ่อเสือ
เขาให้อยู่ข้างบนสุด
ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่เอามาข้าง
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะได้จับมือเขา
ไหว้แล้วก็อ้อมมาอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็วนมาตรงนี้ แล้วก็วนไปตรงนั้น เข้ามาดูข้างในดีกว่า จุดเทียนซะสวยงามเลยนะ <laughs> มีเหล้าด้วย องค์นี้เนาะองค์ข้างบนเนี่ย ใช่แล้ว นี่ก็เป็นรูปเสือเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวให้สีนวลไหว้ก่อน
ต้องสอนท่าน
ฮะ
ถ่ายนะไม่ใช่ถ่ายตามใจตัวเอง
<laughs> โอ้ยไม่มีคนถ่ายสบายเลยวันนี้ อะไรคะป้าขอแล้ว เดี๋ยวขอตัวท่านผู้ชมไปไหว้ก่อนดีกว่า เนาะ เดี๋ยวหนูไปไหว้ก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือไหว้เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ไหว้เสร็จแล้ว ต้องไหว้ทุกอย่างเลยนะคะ ไหว้ศาลพระภูมิหน้าหลังเนาะโนดสีนวลนี่ไงน้องน้ำตาล น้องน้ำตาลไหว้เสร็จแล้วเหรอคะ มีแกเสียมเซียด้วยเสียมเซีย ไหว้ใบอะไรใบเจ็ดเหรอ ใบสามป่ะ ใบเจ็ดใบสาม เสียมเซีย ถ่ายอ้อมให้ทุกคนดู นี้นะคะ นี่มากันนั่งเศร้าหวย สีนวล <laughs> เอาน้ำตาลมาสวัสดีเร็ว ไว้เสร็จแล้ว <laughs> จะไปไหนกันต่อ
ไปอะไรนะ ซีคอนสยามอะไรไม่รู้หนูจะไป
ตรงนี้เรานั่งรถอะไรมานะ80เนาะ
ใช่แบบโท
จากพาต้า
ใช่แบบทรมานเด็กมากอะทุกคนทรมานเด็ก
คนมันเยอะวันนี้อ่ะคนมันเยอะไง ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ